สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็ช่อง Ni Nin เชียงตุง Ni Nin in Myanmar เนาะวันนี้นะคะมีหลาย ๆ ท่านถามมาว่าการศึกษาการเรียนในประเทศพม่าเป็นยังไง แล้วก็พม่าเก่งภาษาอังกฤษทุกคนจริงหรือเปล่านะคะก็คลิปนี้เป็นคลิปเล่าสู่กันฟังนะคะต้องขออนุญาตแจ้งอย่างนี้ก่อนนะคะ ข้อมูลเรื่องการศึกษาการเรียนเนี่ยถ้าขาดตกบกพร่องไปก็ต้องกราบขอโทษไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ในประเทศเมียนมาแล้วได้ดูคลิปนี้ ถ้าข้อมูลของนี้ขาดตกบกพร่องไปตรงไหนก็สามารถเขียนคอมเมนต์เสริมให้นี้ได้นะคะ เพราะอะไรก็คือปี 2020-21 เนี่ยระบบการศึกษาเริ่มเปลี่ยนนะคะแต่ก็มีเรื่องวุ่นวายทางการเมืองเนาะตอนนี้โควิดด้วยเอยอะไรหลาย ๆ อย่างเอยทำให้โรงเรียนปิดเนาะส่วนเรื่องระบบการศึกษาที่เปลี่ยนปี 2020 กับ 21 เนี่ยเดี๋ยวนี้มาเล่าคลิปต่อไปนะส่วนคลิปนี้เราเล่าก่อนหน้านั้นก่อนแล้วกันเนาะก็หลักๆเลยนี่จะเอาตัวเองนะคะที่นี่เคยเรียนมาอะไรยังไงนี่จะมาเล่าให้ฟังนะคะพออายุ 3 ขวบนะคะพ่อแม่ก็จะพาเราไปเนสเซอรี่นะคะก็คือไปฝึกเข้าสังคมก่อน ไปฝึกเขียนกลมๆวาดลงวาดลงกันก่อนนะไปฝึกร้องเพลงไปแบบฝึกอยู่ในสังคมอื่นที่ไม่มีพ่อแม่ก่อนอย่างเงี้ยเนาะพออายุ 5 ขวบเนี่ยพ่อแม่ก็จะพาเราไปสมัครเรียนที่โรงเรียนรัฐบาลนะที่เมืองเชียงตุงยังไม่มีโรงเรียนเอกชนนะเพิ่งมามีเมื่อปี 2018 ก็คือของเซียอุโมจินะครูอุโมจินั่นเองเนาะก็เพิ่งมามีโรงเรียนเอกชนเมื่อปี 2018 นะคะก่อนหน้านั้นก็คือเรียนโรงเรียนรัฐบาลกันหมดเลยทีนี้เราไปเข้าเรียนตุงแงตานนะคะพม่าจะเรียกตุงแงตานหรือว่าเกรดหนึ่งนั่นเองนะถ้าภาษาไทยน่าจะเป็นอนุบาลหรือเปล่าคะยังไม่ใช่ประถมหรือเป็นประถมหนึ่งอ่ะอันนี้นี่ไม่แน่ใจนี่ต้องขอโทษทีนะคะ ก็คือพม่าเนี่ยจะเรียกว่าตุงแงตานห้องเด็กเล็กห้องเด็กเล็กนะคะตุงแงก็คือเด็กเนาะตานก็คือเป็นห้องห้องเด็กเล็กนะคะตุงแงตาน คนไทยใหญ่เราจะเรียกห้องนี้ว่าตานคิมุกนะตานก็คือมาจากภาษาพม่าที่แปลว่าห้องนะคะตานคิมุกก็คือเด็กๆที่เรียนเกรดหนึ่งเนี่ยก็คือมีน้ำมูกกัน <laughs> เกือบทุกคนเลยอย่างเงี้ยก็เลยเรียกตานคิมุก ตุงแงตานเนี่ยนะคะเราจะเรียนกัน 4 วิชา วิชาที่ 1 ก็คือเมียนมาภาษาพม่า วิชาที่ 2 ก็คืออังกฤษนะคะวิชาที่ 3 ก็คือ science วิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็วิชาที่ 4 ก็จะเป็นตินชา ตินชาก็จะเป็นคณิตศาสตร์นะคะเราเรียนกัน4อย่าง ทีนี้ปัญหาของเด็กๆชาวชนกลุ่มอื่นๆปัญหาของชนเด็กๆชนกลุ่มอื่นๆนะคะคืออะไรก็คือ เราอะเติบโตไม่ใช่แค่นี้คนเดียวนะ หลายๆ ครอบครัวเกือบทั้งหมดเลยแหละ ก็คือเราอะเติบโตมาในครอบครัวไทยใหญ่ เราใช้ภาษาไทยใหญ่เป็นภาษาประจำวัน ทีนี้พอเราเข้าโรงเรียนนะ ครูก็เป็นครูพม่า ครูพม่าบางคนก็พูดภาษาไทยใหญ่ได้ก็ดีหน่อยนึง แต่บางคนพูดภาษาไทยใหญ่ไม่ได้เลย เวลาเราไปเรียนภาษาพม่าภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็แบบเราไม่เข้าใจความหมายหรอก เราท่องจำจำตายเอาอย่างเดียว อย่างกาจี ติดนิดตรงเล เราก็ท่องเลย A B C D เราก็ท่องเลยนะเนี่ย อย่างเช่น ญาอาคา ล่าตาตา กะซ้ามาล่า น้ามาล่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าความหมายมันคืออะไร เราก็ท่องจำตายเลย แล้วก็แบบมาท่องท่องท่อง มาอ่านอ่านอ่านอย่างเงี้ยเนาะ จนมันกลายเป็นติดปากอะถึงทุกวันนี้ยังจำได้อยู่นะคะ บทเรียนนั้นนะคะทีนี้พอเราเรียนตานตุงแงนะคะ หรือว่าตานคิมุกแล้วเนี่ย อีกปีนึงเราก็ขึ้นเรียนตานหนึ่งประถมหนึ่งนะคะเกรดสองเกรดสอง พม่าจะเรียกว่าปฐมาตาน ก็คือพม่าเนี่ยเขาจะใช้ภาษาบาลีนะปฐมตานตานเนี่ยเป็นภาษาพม่าที่แปลว่าห้อง ปฐมตาน ตุติยะ ตติยะ สตุทะ ปิสมะ สัทมะ เขาจะใช้เป็นภาษาบาลี แต่ไทยใหญ่เราเรียกง่ายๆ ก็คือตานหนึ่งตานสองตานก็มาจากภาษาพม่าที่แปลว่าห้องตานหนึ่งตานสองตานสามตานสี่ถึงตาน10นะคะทีนี้นะคะ primary school ของเราเนี่ยจะเริ่มตานตุงแงตานหนึ่งตานสองตานสามตานสี่ ห้าชั้นเนี่ยเป็น primary school เราได้เรียน4วิชาก็คือเมียนมาพม่านะคะอังกฤษคณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ เราเรียนทุกอย่างเป็นภาษาพม่าหมดยกเว้นภาษาอังกฤษ ทีนี้ เราก็ใช้ดินสอกันนะเนาะเขียนดินสอกัน พอจบตาน4 primary school แล้วจะขึ้น middle school นะคะจะขึ้นตาน5แล้วเนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของเรา ด้วยการที่จากเขียนดินสอเราได้หันมาจับปากกา โอ้ยตอนนั้นรู้สึกแบบฉันเป็นผู้ใหญ่ขึ้นขั้นหนึ่งละอย่างเงี้ยการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกในชีวิตนะคะได้จับปากกาเขียนหนังสืออพอเราขึ้น middle school ตัน5ตัน6ตัน7ตัน8 4ชั้นเนี่ยจะเป็น middle school นะคะเรา ได้เรียนเพิ่มมาอีก 2 วิชา จากเดิมที่มีอยู่ 4 วิชาเราเพิ่มมาอีก 2 วิชาก็คือ history ประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ geography geography ก็คือ ดินน้ำลมไฟอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับโลกของเราอย่างเงี้ยภาษาไทยเรียกอะไรอะ ภูมิศาสตร์ภาษาไทยเรียกภูมิศาสตร์นะคะ เราได้เรียนเพิ่มอีก 2 วิชาเนาะก็เป็น 6 วิชา ทุกวิชาเรียนเป็นภาษาพม่าหมด ยกเว้นภาษาอังกฤษ โอเคนะคะทีนี้พอเราจบ middle school แล้วเราต้องขึ้น high school ตานเก่าตาน10สองชั้นนี้เนี่ยจะเป็น high school ทีนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองในชีวิตของเรา การเลือกครั้งแรกในชีวิตของเรา เราต้องเลือกแล้ว เพราะว่าตานเก่ากับตานซิบเนี่ย เขาจะแยกเป็นสองสายให้เราเลือก ให้เด็กนักเรียนเลือกนะคะ สายที่หนึ่งก็คือ biology ชีววิทยาศาสตร์ สายที่สองก็คือ economic นะคะ economic ก็คือเศรษฐกิจ อ่ะทีนี้ นี่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาความคิดนี้ใส่หัวเด็กๆนักเรียน นะคะก็คือ ถ้าเด็กคนไหนที่เลือก biology ชีววิทยาศาสตร์คือเด็กที่เก่ง ถ้าเด็กคนไหนที่เลือกสายเศรษฐกิจคือเด็กที่ไม่เก่ง เพราะเศรษฐกิจสอนเป็นภาษาพม่า ส่วน biology ชีววิทยาศาสตร์เนี่ยสอนเป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้นเด็กคนไหนที่เรียน bio ชีววิทยาศาสตร์ก็จะแบบ นิดนึง <laughs> ไม่รู้ว่าใครเอาความคิดนี้ใส่ให้นะคะเพราะว่าเราเรียน biology ชีววิทยาศาสตร์ก็จริง เราไม่ได้เป็นหมอทุกคนอะเราไม่ได้เรียนหมอทุกคนอะคือในประเทศพม่าเนี่ย ถ้าเด็กบ้านไหนได้เรียนหมอคือที่สุดอะเก่งที่สุดในประเทศละนะ เป็นเด็กที่เก่งพ่อแม่ก็ได้หน้าได้ตาไปด้วย แล้วแบบเด็กก็แบบเออเก่งมาก เชื่อฟังคำสั่งสอนอะไรประมาณเนี้ยเออความคิดเนี้ยนี่แบบพอมาคิดดูตอนนี้นี่แบบไม่โอเคเลยอะนะคะทีนี้แยกเป็นสองสายใช่ไหมคะห้าวิชาเนี่ยยังเรียนเหมือนกันหมด ยังเรียนเหมือนกันหมด ไปแยกกันตรงที่เศรษฐกิจกับ biology ชีววิทยาศาสตร์เท่านั้น 5 วิชาเรียนอะไรบ้างนะคะ ประวัติศาสตร์กับภูมิศาสตร์เราไม่เรียนละ เขาตัดทิ้งไปแล้ว แต่เมียนมาภาษาพม่ายังเรียนเหมือนเดิม อังกฤษก็ยังเรียนเหมือนเดิม คณิตศาสตร์ก็ยังเรียนเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มมาเป็นฟิสิกส์ นะฟิสิกส์อ่ะแล้วก็ chemistry เคมี 5 วิชาเนี่ย มีวิชาภาษาพม่าอย่างเดียวที่เรียนเป็นภาษาพม่า นอกนั้นนะคะ อังกฤษ คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี เรียนเป็นภาษาอังกฤษหมด ถ้าคนไหนเอาสาย economy เศรษฐกิจวิชาเศรษฐกิจก็จะเรียนเป็นภาษาพม่า แต่ถ้าคนไหนไปสาย biology หรือว่าชีววิทยาศาสตร์นะคะก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ฉะนั้นสองสายสาย economy เนี่ยจะเรียนเป็น วิชาภาษาพม่า2แล้วนอกนั้นก็จะเรียนเป็นอังกฤษหมด ถ้าสาย biology นะคะเรียนเป็นภาษาพม่าแค่วิชาเมียนมา นอกนั้นเรียนเป็นภาษาอังกฤษหมด ค่ะ ทีนี้ มันก็แยกกันไปแล้วเนาะเราตานเก่าเนี่ยเราก็ยังใช้ชีวิตปกติ ก็ไปโรงเรียน9โมงเช้าเที่ยงก็พักกินข้าวบ่ายโมง15เรียนใหม่ถึง3โมงครึ่งนะ3โมงครึ่งกลับมาก็คนไหนเรียนพิเศษก็ไปเรียนพิเศษ แล้วก็กลับบ้านนอนบ้าน เรามาเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะเปลี่ยนตอนไหนอีกก็คือตานซิปตานซิปเนี่ยสำคัญไหมสำคัญมากสำคัญกับเด็กนักเรียนทุกคนเลย เพราะอะไร เพราะคะแนนตานซิปเนี่ยจะเป็นตัววัดว่าเราจะต้อง เราจะได้เรียนวิชาไหนในมหาวิทยาลัย ประเทศเราไม่เหมือนประเทศไทยที่อยากเรียนวิชานี้สอบ entrance เข้า อยากเรียนวิชานี้สอบ entrance เข้า เราไม่มีนะคะตัวคะแนนเกรด10เนี่ยแหละจะเป็นตัววัดว่าเราอ่ะจะต้องเรียนวิชาไหนในมหาวิทยาลัย ฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือละตาน1ถึงตาน9เนี่ยเรายังชิวๆเพราะข้อสอบนะคะครูโรงเรียนเราเป็นคนออกก็ง่ายๆก็สบายๆนะคะแต่ตาน10เนี่ยไม่ใช่ตาน10เนี่ยในเชียงตุงอ่ะมีโรงเรียน high school อยู่5โรงเรียนนะคะตอนนี้ก็มีเพิ่มที่กะเต่าอีกแล้วก็กะผ้าอีกนะน่าจะมี7โรงเรียนละแค่เชียงตุงแล้วไหนจะเมืองแพกไหนจะตาขี้เหล็กนะคะ high school คือแค่รัฐฉานเนี่ยก็เป็น10กว่า high school แล้วอ่ะถ้าทั้งประเทศอ่ะจะมีกี่พันโรงเรียนกี่พันโรงเรียน high school แล้วโรงเรียน high school ทุกๆโรงเรียนเนี่ยครูที่สอนวิชานี้ก็ต้องออกข้อสอบวิชานี้คนละ1ชุด1ชุด1ชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งไปที่กระทรวงการศึกษาศูนย์กลางการศึกษาที่ย่างกุ้งปัจจุบันก็ที่เนปิตอนะก็ส่งไปแล้วเขาก็จะเอาคำถามอะข้อสอบอะเอามายำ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 รวมกันแล้วก็ออกมาแค่ชุดเดียวนักเรียนทั้งประเทศตาน10เนี่ยนะคะเกรด11เนี่ยก็ต้องสอบก็คือคำถามข้อสอบเนี่ยเป็นแค่ชุดเดียวเราต้องสอบอันนั้นข้อสอบจะออกมาแบบไหนไม่มีใครรู้ทีนี้นะคะฟิสิกส์เล่มเท่านี้ chemistry เล่มเท่านี้นะคะ mathematics biology English เมียนมาโอ้เราต้องอ่านแบบทุกหน้าเลยอะเราต้องอ่านแบบทุกหน้าเลยแล้วเราต้องไปย้อนเอาคำถามที่เมื่อปี 2000 2001 2002 2003เนี่ยจนถึงปีเราอะเราต้องแบบไปซื้อมาแล้วไปดูดูดูทุกอย่างแล้วเราต้องมาแก้ดูเดี๋ยวจะหาว่านี้พูดเวอร์นี่พูดเกินจริงนะคะนี่มีตัวอย่างนะคะก็คือหนังสือเล่มนี้เลยค่ะของน้องชายนะคะก็คือหนาเท่านี้นะคะ mathematics นะคะก็คือคณิตศาสตร์ 19 years old question 19 ปี old question ก็คือข้อสอบเก่าตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2020 ก็คือเราต้องแบบไปศึกษาว่าเขาออกข้อสอบยังไงเพื่อที่เวลาข้อสอบออกมาแล้วเราจะได้สอบยังไงเพราะว่าข้อสอบมันจะออกมาแบบไหนไม่มีใครรู้แล้วอีกอย่างก็คือเขาเล่นเขาเรียกอะไรอ่ะเขาไม่ไปตรงๆอ่ะเขาไม่ไปแบบตอนแรกอ่ะคือเขาจะแบบนู่นนี่นั่นแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษยิ่งคณิตศาสตร์เคมีฟิสิกส์อย่างเงี้ยยิ่งยากยากตรงไหนก็คือยากตรงที่มันคำถามมันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเขาถามภาษาอังกฤษอย่างนี้ใช่ไหมแต่เขาแบบมาพลิกตรงข้างหลังถ้าคนที่ไม่เก่งอังกฤษก็จบเลยโจทย์ที่เราแก้มาก็คือไม่ใช่เลยอย่างเงี้ยทีนี้นะคะ เราก็ ต้องนั่งอ่านหนังสือกันแบบเยอะมาก ก็ถ้าพ่อแม่คนไหนที่ส่งลูกไหวนะคะก็จะให้ไปอยู่หอไม่ให้อยู่บ้านละ นะคะแต่ส่วนมากพ่อแม่ก็รักลูกอะเนาะ ก็ส่วนมากก็จะเก็บเงินนะคะให้ส่งลูกไปอยู่หอแล้วการไปอยู่หอเนี่ยมันก็ใช้เงินเป็นล้านจาร์ด2 ล้านจาร์ดเหมือนกันก็ทั้งปีอะเนาะก็อย่างเช่นเด็กนักเรียนนะคะในห้องมี50คนก็จะมีประมาณสัก10คนที่ไม่ไปอยู่หอนอกนั้นก็จะไปอยู่หอหมดเลย หอที่นี่หมายถึงก็คือเราจะเรียกว่าอาซังนะคะอาซัง ถ้าเราไม่ไปอยู่อาซังหรือหอเนี่ยเราอยู่ที่บ้านสมัยก่อนมีแค่ทีวีเราดูทีวีเราติดละครไทยแม่บอกลูกอ่านหนังสือแป๊บหนึ่งก่อนแม่พ่อบอกลูกไปอ่านหนังสือสิแป๊บหนึ่งก่อนพ่อเนี่ยคือเราเอาชนะใจตัวเองไม่ได้พ่อแม่ก็ส่วนมากก็ส่งลูกไปอยู่หอที่หอนี่แบบเคร่งมาก <laughs> เคร่งมากนะคะหอที่นี่ไปอยู่นะหอหลายๆที่ก็จะเคร่งนะคะเพราะว่าอยากจะแบบให้เราอ่านหนังสือเต็มที่เนาะ โรงเรียนเรา เริ่มเรียน 9 โมงเช้าใช่ไหมคะบ่าย 3 โมงครึ่งเราเลิกเรียนพอเราเลิกเรียน 3 โมงครึ่งแล้วเรากลับบ้านอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าว 5 โมงเย็นเราไปอาสังเราไปหอ นะคะก็ไปอยู่รวมกันที่นั่นมีประมาณ100กว่าคน50กว่าคนเนี่ยก็ไปอยู่ในบ้านหลังเดียวแล้วคุณครูเขาก็จะสอนหนังสือให้ในโรงเรียนก็สอนอยู่นะแต่เรารู้สึกแบบมันไม่เพียงพอที่หอหรืออาสังเนี่ยเขาก็จะสอนเพิ่มแล้วเขาก็จะบอกเทคนิคถ้ามาแบบนี้เราต้องสอบแบบไหนเขาก็จะสอนหนังสือนะถึง 1 ทุ่ม 5 โมงเย็นไปนะสอนถึง 1 ทุ่มเราก็ไปเรียนถึง 1 ทุ่มพอถึง 1 ทุ่มเราก็พักกินขนมกินนม เข้าห้องน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นอ่านหนังสืออย่างเดียวค่ะอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยค่ะอ่าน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 จนไปถึง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 4 ทุ่มเข้านอน เขาให้เข้านอนเลย นะคะบางคน เรียนไม่ทันเพื่อนกลัวสอบไม่ผ่านเอามีสอบไม่ผ่านด้วยเหรอมีค่ะเพื่อนของนิจายนนท์น่ะ สอบ7ปีอ่ะกว่าจะผ่านตานซิปเนี่ยสอบ7ปีอะค่ะฉะนั้นกลัวสอบไม่ผ่านเนาะ4 ทุ่มเนี่ยเขาให้นอนละนะคะแต่ไม่นอนแอบเข้าไปในหอเขาบังคับให้เข้านอนแล้วใช่ไหมคะคือต้องนอนให้อิ่มนอนให้หลับสบายนอนให้เพียงพออย่างเงี้ยแต่เด็กบางคนอะเรียนไม่ทันเพื่อนบ้างหรือกลัวสอบตกบ้างนะคะก็จะเอาผ้าคลุมแล้วก็เอาไฟฉายเนี่ยแอบอ่านหนังสือก็มีพอพี่ไกด์หรือว่าคุณครูเขารู้ก็จะจับไม้เรียวมาแล้วก็มาตีมาอะไรอย่างนี้ก็มีนะแบบทรหดมากพอเช้าของอีกวันหนึ่งใช่ไหมคะก็ต้องตื่นตีห้าพอตื่นตีห้ามาแปรงฟันล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องไปอ่านหนังสือแก้โจทย์คณิตศาสตร์แก้โจทย์เคมีแก้โจทย์ฟิสิกส์อ่ะก็อ่านหนังสือถึง 7 โมงเช้าพอ 7 โมงเช้านะคะเขาก็ปล่อยให้กลับบ้านเด็กบางคนก็ ภาษาไทยใหญ่เราจะบอกว่ากามซื้อขาม่ามซื้อแข่งก็คือไปไม่ตรงกลับไม่ตรงเนาะบางคนก็แบบไปหอก่อนนะแล้วก็แบบไม่ไปหอแล้วแอบหนีเที่ยวอย่างนี้ก็มีเนาะฉะนั้นพ่อแม่เด็กบางคนก็ไม่วางใจก็จะแบบรับส่งมารับตอนเช้ามาส่งตอนเย็นอย่างเงี้ยบางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเองนะ7 โมงเช้ากลับมาถึงบ้านแล้ว ต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าว8:30ไปโรงเรียน9 โมงเริ่มเรียนบ่าย3 โมงครึ่งกลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า5 โมงเย็นไปหอแบบนี้ทุกวันเลยเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้พักเสาร์อาทิตย์โรงเรียนรัฐบาลหยุดเราก็ต้องไปหอนะ9 โมงเช้าก็ไปอยู่ที่หอนั่งอ่านหนังสือทั้งวันเลยนะคะแล้วก็พักเที่ยงกินข้าวเขาไม่ให้กลับบ้านเขาให้หิ้วปิ่นโตไปนะหรือไม่ก็ให้พ่อแม่มาส่ง พอถึงประมาณ3 โมงครึ่งก็คือเหมือนโรงเรียนเลยเสาร์อาทิตย์อะนะ3 โมงครึ่งก็ปล่อยให้กลับบ้าน5 โมงก็ไปหออีกเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็อยู่อย่างเงี้ยอ่านหนังสือกันแบบโอ้โหฟูเลยนะบางคนก็เป็นลมแล้วเป็นลมอีกนะบางคนก็ไม่มีแรงต้องไปเติมน้ำเกลือ คือตานซิปเนี่ยทรหดจริงๆทีนี้ก็ถึงวันสอบนะคะก่อนที่จะถึงวันสอบเนาะพ่อแม่เนื่องจากรักลูกก็อยากจะให้ลูกสอบผ่านใช่ไหมคะก็มีการแบบไปหาหมอดูไปหาร่างทรงมีการเอาแบบน้ำมนต์มาให้ดื่มอย่างเงี้ยเนาะเวลาจะเข้าห้องสอบอย่างเงี้ยก็จะเอาใบแห่งชัยชนะให้ทัดให้สวดคาถาโน่นคาถานี่เข้าไปด้วยนะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทีนี้วันสอบ เด็กๆที่อยู่หออะค่ะเขาไม่ให้เราขับมอเตอร์ไซค์ไปเองแล้วก็ไม่ให้พ่อแม่ไปส่งด้วยเขาจะเช่ารถแล้วก็นั่งรถกระบะเนี่ยไปกันทั้งหมดเลยโอ้ยตอนนั้นเนี่ยแบบตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะพอไปถึงโรงเรียนเราไม่ได้สอบที่โรงเรียนเราเองนะ เขาจะแยกให้อะค่ะว่าโรงเรียนมันมีอยู่ high school 5ที่ใช่ไหมคะ1 ถึง 1,000เนี่ยสอบที่โรงเรียนที่1 1,000 ถึง 2,000เนี่ยสอบที่ไหนที่ไหนอะเขาก็จะแยกแบบนี้นะทีนี้ก็ไปพ่อแม่ก็ ขับมอเตอร์ไซค์ตามรถกระบะ ไปส่งถึงที่โรงเรียนนะคะพอไปถึงที่โรงเรียนแล้วเราก็เข้าประตูโรงเรียนไปเนาะเข้าประตูโรงเรียนไปแล้ว เขาก็จะบอกก่อนหน้านั้นเขาจะมี list ออกมาว่าเราอะต้องสอบห้องไหนห้องไหนเราก็ไปหาห้องนะคะพอเราเจอห้องแล้วเราจะเข้าไปในห้องสอบนะคะคุณครูผู้ชายผู้หญิงนะคะก็จะมาจับมาตรวจว่ามีการแอบเอาโพยเข้าไปข้างในหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีเยอะเลยนะคะตั้ง ก่อนหน้าที่เราจะสอบเนี่ยก็มีทุกปีเลยก็คือเด็กผู้หญิงบางคนแอบเขียนตรงข้อมือไปนะเด็กผู้ชายบางคนแอบเอาแบบพลาสเตอร์นะคะติดตรงกระดาษอะแล้วก็เอาน้ำโรยแล้วก็ลอกออกมาตัวหนังสือมันก็ติดตรง เทปอะนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาแปะที่เอามาติดที่ผ้าถุงสลงข้างในแล้วก็เดินเข้าไปแบบนี้ก็มีเนาะฉะนั้นคุณครูเขาก็จะตรวจว่ามีโพยเข้าไปไหมมีเขียนอะไรบนข้อมือไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ให้ไปนั่งโต๊ะละ1คน1คนก็สอบกันนะคะระหว่างที่สอบเราก็สามารถขอไปเข้าห้องน้ำได้9โมงถึงเที่ยงถ้า11โมงเนี่ยคนไหนสอบเสร็จแล้วไม่อยากอยู่ในห้องสอบก็สามารถออกไปก่อนได้หลังจากสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะออกมา ตอนที่เราออกจากห้องสอบมาแล้วก็ ออกประตูรั้วโรงเรียนมาเนี่ย ญาติพี่น้องเราเนี่ยพ่อแม่เราเนี่ยเต็มเลยนะคะถ้าเด็กคนไหนที่พ่อแม่หรือญาติไม่ไปเฝ้ารอเนี่ยแบบรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะบางคนนะคะสอบไม่ได้ออกมาเจอหน้าพ่อแม่ก็แบบร้องไห้กันอย่างเงี้ยเนาะเยอะเลยเล่าแล้วนึกถึงความรู้สึกตอนนั้นนะ นี่พอเจอพ่อแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าสอบไม่ได้ก็ร้องไห้นะคะบางคนสอบได้ก็ยิ้มเอ้ยพ่อฉันสอบได้นะแม่ฉันสอบได้นะอย่างนี้เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็รวบรวมคนกันแล้วก็ให้นั่งรถกระบะแล้วก็ให้กลับไปที่หอพ่อแม่บางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามเราได้เห็นถึงความรักของพ่อแม่นะคะที่มีต่อเราเยอะขนาดไหนนะก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามไปแล้วก็ไปที่หอแล้วก็ส่งปิ่นโตให้เราแล้วก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อ่านหนังสือต่อ อ่านหนังสือต่อเพราะเพื่อที่จะสอบพรุ่งนี้อีกวิชาหนึ่งเรามีทั้งหมด6วิชานะวันละ1วิชาแล้วก็ไปสอบกันอันนี้คือ ตานซิปนะคะ high school ตานซิปของเราว่าเราเรียนกันหนักขนาดไหนแล้วแบบทรหดขนาดไหนนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะ นี่ไปอยู่ที่ย่างกุ้งแล้วนี่เป็นไกด์นี่เป็นมัคคุเทศก์ใช่ไหมคะวันไหนที่เกรด10สอบหนังสือเนี่ยโอ้รถจะติดหนักมากเลยพ่อแม่ทุกคนอะไปนั่งเฝ้าตรง รั้วประตูโรงเรียนไปนั่งแถวแถวกำแพงโรงเรียนลูกอะเข้าไปสอบอยู่แล้วพ่อแม่ก็จะเปิด หนังสือสวดมนต์แล้วก็สวดมนต์ให้ลูกอะสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ให้ลูกเป็นภาพที่แบบ ตื้นตันใจมากอะความรักของพ่อแม่เยอะขนาดไหนอย่างเงี้ยเนาะโอเคนะคะทีนี้พอเราสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอ 6 เดือนหรือปีนึงนี้จำไม่ได้แล้วนะคะรอผลสอบออกมา วันที่ผลสอบตานซิปหรือเกรด11ออกมาเนี่ยเป็นวันที่ 80% ชาวเมืองเชียงตุง 80% ให้ความสนใจอย่างมากไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองเชียงตุงนะทุกๆเมืองเลยทุกคนให้ความสนใจอย่างมากทั้งที่เด็กบ้านเราไม่ได้สอบก็ตามนะก็จะรอดูว่าปีนี้มีคนสอบผ่านกี่คนมีคนสอบตกกี่คนนะคะแล้วก็มีคนได้ distinction กี่อันนะคะก็จะแบบนี้เนาะทีนี้นะคะ วิชาหนึ่งเนี่ย100คะแนนเต็มถ้าได้40ถึงจะผ่าน ค่ะ มันมี6วิชาใช่ไหมคะถ้า6วิชาเนี่ยเราผ่าน5วิชาแล้วแต่วิชาเนี่ยเราได้แค่38หรือ39ก็คือตกเลย เขาจะตัดตกเลยนะฉะนั้น ก็ต้องรอดูว่าปีนี้มีคนสอบผ่านกี่คนมีคนสอบตกกี่คนทุกคนก็สนใจมากแล้ว100คะแนนเนี่ยถ้าได้80อัพเนี่ยถือว่า ได้กงทูนะกงทูก็คือ distinction เหมือนได้ดีอ่ะถ้าเป็นประเทศไทยก็แบบได้เกรด4อารมณ์เนี้ยประมาณเนี้ยนะคะทีนี้วันที่ผลสอบออกเนี่ยเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะเอาผลสอบเนี่ยไปติดไว้แล้วเขาก็จะล็อกกุญแจไว้นะนี่จำได้ก็คือพ่อของเพื่อนเนี่ยไปตั้งแต่ตี 3ตี 4แล้วก็แบบมันจะเป็นตะข่ายเหล็กใช่ไหมคะเขาก็ไปเกาะดูว่าลูกเขาผ่านไหมลูกเขาผ่านไหมอย่างเงี้ยทีนี้พอ6 โมงเช้าเจ้าหน้าที่กระทรวงการศึกษาเขาก็มาเปิดกุญแจทุกคนก็กรูกันเข้าไปดูเลยไปดู1ก็คือ code number 2ชื่อเรา3ชื่อพ่อนะเพราะว่าชื่อเนี่ยมันจะซ้ำกันเยอะมากแล้วก็ดูข้างหลังว่ามีตีไหมก็คือเราอะได้เกรด4ในวิชานั้นๆไหมอ่ะก็ไปดูนะบางคนดูแล้วไม่มีชื่อตัวเองออกมาก็เศร้าเลยบางคนก็ร้องไห้ตรงนั้นเลยบางคนผ่านแล้วก็แบบใช่โยดีใจมากโอ้ยบางคนได้ตีพ่อแม่ก็ไปดูเด็กนักเรียนก็ไปดูนะคะถ้าคนไหนที่สอบตกก็กลับบ้านร้องไห้นะคนไหนที่สอบผ่านก็ดีใจกันใหญ่เลยพ่อแม่บางคนนะคะไปดูเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยลูกฉันผ่านแล้วนะคะไม่กลับบ้านนะไปเที่ยวตลาดไปนั่งน้ำชาก่อนทุกคนก็จะถามถ้ารู้จักกันเนาะก็จะถามลูกเธอเป็นไงสอบผ่านไหมปีนี้โอ้ยลูกฉันผ่านนะลูกฉันไม่ผ่านเลยลูกฉันได้ตีด้วยนะก็จะมีการอวดกันด้วยเชียงตุงเราเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงลูกอูเทงวินเนี่ยปีไหนไม่รู้นะคะก็คือเด็ก ที่สอบเกรด10เนี่ยไม่เคยได้ดีทั้ง6วิชาเลย6ถ้าได้ดีทั้ง6วิชาเนี่ยเราจะเรียกว่าออดีไม่เคยมีเด็กคนไหนได้ออดีเลยไม่มีแบบได้ทั้ง6วิชาไม่มีเลยเยอะสุดก็แค่4วิชาหรือไม่ก็5วิชาแค่นั้นจนมาถึงปีไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะลูกชายของครูอูเถงวินนะคะได้ดีทั้ง6วิชาเลยก็คือออดีโอ้ชื่อเสียงโด่งดังมากเลยแล้วหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็แบบพยายามที่จะสอบให้ได้อีกแต่ก็ไม่เคยมีจนมาถึงปีของนี้เนี่ยก็มี คนหนึ่งเขาชื่ออังเพียวเวนะคะอันนี้ก็ชื่อเสียงโด่งดังมากเลยเป็นคนที่2ในเชียงตุงที่ได้ออดีก็คือได้ตีทั้ง6วิชาเลยนั่นเองนะหลังจากผลสอบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเรายังไม่รู้หรอกนะคะว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่และได้เรียนวิชาไหนมหาวิทยาลัยต้องรออีก ประมาณกี่เดือนไม่รู้เกือบปีหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะคะแล้วหลังจากที่ผลสอบออกมาว่าเราผ่านแล้วนะคะอันนี้ที่ยังกุ้งไม่มีที่มันตะเลเขาก็ไม่ทำนะแต่ที่รัฐฉานเรานะรัฐฉานเนี่ยรัฐฉานตะวันตกกับรัฐฉานทิศเหนือทำหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่รัฐฉานตะวันออกเราทำค่ะโดยเฉพาะเชียงตุงของเราเราทำอะไรก็คือพอผลออกมาว่าเราสอบผ่านแล้วดีใจใหญ่เลยนะคะกลับบ้านไปบอกพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็จะหากลิดงามยามดีเพื่อที่จะเลี้ยงให้กับลูกที่สอบผ่านเกรด10อันนี้ใครเป็นต้นคิดนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าถามวันนี้ทำไหมนี่ก็ทำเหมือนกัน <laughs> พอเราสอบผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเชิญคนรู้จักญาติญาติเพื่อนๆมากินเลี้ยงที่บ้านเราเชิญธรรมดาไม่ได้นะไปผลิตการ์ดด้วยนะคะก็คือนางหอมทิพย์ลูกสาวของอูใจยี่แม่ชื่อนางตาลได้สอบผ่านเกรด11ตาลซิปปี 2021แล้วก็จะผลิตเป็นการ์ดนะขอเรียนเชิญญาติพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมาร่วมกินสังสรรค์มีความสุขไปกับเราด้วยก็ว่ากันไปนะผลิตเป็นการ์ดมาวันที่เท่าไหร่เวลาไหนที่บ้านของอูจายี่นางตาล <laughs> เราก็เอาการ์ดแล้วก็ไปเชิญเพื่อนๆของเรานะไปถึงเพื่อนๆของเราไปเชิญญาติพี่น้องผู้ใหญ่นะพอมาถึงบ้านเราก็จัดแบบงานเลี้ยงยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะกับข้าว5อย่าง8อย่าง9อย่างแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเราเพื่อนๆก็จะซื้อเป็นของขวัญเป็นห่อของขวัญมานะคะก็จะเอามาให้มา congratulation กับเราแล้วก็มากินสังสรรค์กันนะคะญาติพี่น้องผู้ใหญ่ก็จะใส่ซองมา <laughs> มาให้กำลังใจลูกหลานมามัดมือเอาสายสิญจน์มามัดมือให้กำลังใจลูกหลานที่สอบผ่านเกรด10มันเหมือนเป็นการให้กำลังใจอย่างหนึ่งนะเพราะอะไรก็คือสมัยก่อนตอนปู่ย่าตายายเราเนี่ยเขาไม่เรียนหนังสือเพราะเขามีความคิดที่ว่าเรียนไปแล้วแบบมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรไปทำไร่ทำนาหาเงินดีกว่าเงี้ยแต่พอมาถึงอีกยุคนึงเนี่ยมันเป็นยุคที่แบบเรียนหนังสือเด็กต้องมีความรู้ต้องเรียนหนังสืออย่างนั้นอ่ะฉะนั้นนะคะญาติผู้ใหญ่ก็จะแบบมามัดขวัญเรียกขวัญมัดขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเงินใส่ซองให้กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นการให้กำลังใจอีกอย่างหนึ่งให้เราแบบตั้งใจเรียนหนังสือหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็สอบผ่านตานซิปเนี่ยก็จัดเลี้ยงกันถ้า100คนก็80คนอ่ะจัดกันเกือบ80คนอ่ะนะคะ ญาติของนี้ที่เป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกันอะพี่ชายเนาะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่จำได้ตอนนั้นนี่ยังเด็กอยู่เขาสอบผ่านตานซิปเนี่ยเขาฆ่าหมูเป็นตัวเลย <laughs> ก็คือแบบดีใจฆ่าหมูเป็นตัวเลี้ยงอย่างนี้เลยก็มีนะคะก็เราก็เลี้ยงกันแล้วเขาบอกว่ายิ่งยุคนี้ยิ่งหนักกว่าเก่าอีกนะคะมีนักร้องเชิญวงดนตรีมาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยจัดหนักกว่าเก่าอีกเนาะอันนี้ก็คือวัฒนธรรมหรือเปล่านะคะไม่รู้เนาะหรือเป็นเทรนด์หรือเปล่าไม่รู้นะคะของคนเชียงตุงหรือรัฐฉานตะวันออกเนี่ยแหละเมืองอื่นๆนี่ไม่แน่ใจแต่เชียงตุงเราทำอย่างนี้ค่ะอันนี้แค่เกรด10นะคะจบ high school นะก็คือกินเลี้ยงกันเรียบร้อยแล้วส่วนคะแนนออกมายังไงเรียนวิชามหาวิทยาลัยอะไรยังไงคลิปต่อไปนะคะอีกคำถามหนึ่งยังไม่ได้ตอบเลยอะค่ะก็คืออีกคำถามหนึ่งขอไปรวมในคลิปหน้าแล้วกันนะคะตอนนี้ก็คือแบบ <laughs> เล่าแบบเมามันมากเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วนะคะก็ขอลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะก่อนที่จะลาก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะให้ช่อง Ni Nin เชียงตุง Ni Nin in Myanmar ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราสองพี่น้องด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ